ที่จะพาทุกคนมากินแกงมะตาช
อุ้ย
ไหนอะพี่
แกงมะตาด จากสีหน้า
เป็นยังไง
ว้าว Amazing
เปรี้ยวค่ะมันเปรี้ยวค่ะ
สนับสนุนโดยททท.การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สวัสดีครับและนี่คือรายการ Taste Travel Thailand เรื่องกินเรื่องเที่ยวเรื่องเดียวกันกลับมาอีกครั้งนะครับโดยพิธีกรคนงามนามบุ๊คโกะธนชพันธ์ยังออกเดินทางไปกับดีเจมะตูมแสนแสบและหนุ่มหน้าใสมีนพีรวิทย์เพื่อเสาะหาเมนูเด็ดๆประจำชุมชนพร้อมแวะฟินกับสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าสนใจซึ่งครั้งนี้ทั้ง3คนจะไปกันที่จังหวัดลพบุรีจังหวัดในภาคกลางที่มีประวัติศาสตร์สำคัญสำคัญโบราณสถานโบราณวัตถุเก่าแก่มากมายและอาหารท้องถิ่นขึ้นชื่อที่เกิดจากวิถีชีวิตของชุมชนต่างๆลพบุรีไม่ได้มีดีแค่ลิงแต่ที่แน่จริงๆคือ3คนนี้เลยครับ
เดี๋ยวเราก็จะไปไหว้นะคะสักการะนะคะอย่างที่บอกเลยกันก่อน
ใช่อะ
และเดี๋ยวเราจะพาไปตะลุยเมืองลพบุรี
รถ
ถ้าพร้อมแล้วเราไปสักการะพระนารายณ์กันเลยดีกว่าค่ะตามาไป
ไปเล ย
นี่แหละถึงแล้วที่จะพาทุกคนมากินแกงมะตาช
อุ้ย
ไหนอะพี่
แกงมะตาด
แกงมะตาชเหมือนแกงมะตาชใช่ไหม
มันจะคงจะแบบ
มาขึ้นบ้านก่อนเร็วเดี๋ยวจะแกงอาหารมอญให้
อ๋อ
ใครอ่ะ
กิน
สวัสดี
มา
นั่นใครคะ
ครับ
อ้าวสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณพ่อชื่ออะไรอ่ะ
พ่อชื่อผู้ใหญ่เหนือ
โอ้ยเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ วันนี้แม่จะทำเมนูอะไรให้พวกเรา3คนกินกันนะคะ
แกงลูกมะตาดจ้ะ
อ๋อ
แกงลูกมะตา
แกงลูกมะตาดอยากรู้นะ
ด ไม่เคยได้กินมาก่อนเลย
รสชาติมันจะเป็นไงเคยกินไหม
นั่นน่ะสิไม่เคยไม่รู้จักเลยพี่
ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆอร่อย
แม่เวลาเขาแกงเขาใส่เนื้อสัตว์ใส่แค่ปลาอย่างเดียวหนูเห็นมีปลา
เออ เนี่ยมี
ใส่ปลาอย่าง
อย่างเดียว
ปลาทูเนี่ย
เดียวแล้วใส่เครื่องแกง
อ๋อ
แม่แล้วเครื่อง
อืม
โขลก
แกงมีอะไรแม่อธิบายให้ฟังหน่อยนี่ที่ตักคือ
นี่อะไรแม่ผงชูรส
เกลือ
อ๋อเกลือ
เกลือ
กระเทียม
กะปิ
กะปิ
อ๋อกะปิ
กะปิ
กะปิ
กะปิอ่ะ
หอมตะไคร้ข่า
หอม ข่า
กระชายพริก
กระเทียม
พริกแห้งพริกโขลก
โขลก โขลก
อืม
อ่ะ
อันนี้
ใช่
ไม่
ก็คือตำมาแล้วเหรอฮะหรือไง
สับ
เอาสับ
สับแล้วเนี่ยแม่
อันนี้คือโขลก
อันนี้เครื่องนะมาโขลก
อ๋ออ่ะเครื่องนั้นโขลกแล้วก็เอา
อ๋อ
ก็เอาปลาทูโขลกใส่นี่
มาตัดไปสับ
ทำเลยแม่เริ่มจากอะไรคะ
ให้คุณแม่ทำคุณแม่ทำ
เริ่มจาก
เปิดหม้อโอ้ยเปิดหม้อโอ้ย
โอเคแม่เข้าหน้าเนาะโอเคแม่เข้าหน้าเนาะ
อ๋อ
กะทิใส่ลงไป
โอ้
โดยมีกระเทยยืนอยู่ข้างๆนะคะ
ว้าว พรีเซนเตอร์
พรีเซนเตอร์
มา
แล้วก็ใส่ น้ำพริก
โคก
คือ
โอ้
เครื่องแกงไปเลย
มันจะเผ็ดไปไหมแม่
ใส่ปลาทูไม่เผ็ดหรอกจ้ะ
โอเค
อ่า
เหมือนน้ำยากะทิขนมจีน
เนาะเนาะ
ใช่ feel เหมือนกลิ่นอะเหมือนน้ำยาป่าแบบแกงกะทิอะไรอย่างเงี้ย feel เนี้ย
แล้วเขากินกับอะไรอะแม่กินกับข้าว
กินกับข้าวกับแกล้มปลาเค็ม
อ๋
อ๋
อ๋อเหรอ
อ
อกินกับข้าวแก้มกับปลาเค็ม
ใช่ อร่อย
ขอแอบชิมมะตาดก่อนใส่ได้ปะอยากรู้มันกินได้ไหมแม่
ลองชิมดู
แบบแอบชิมนิดนึงได้ไหมอันยังไง
มันก็ออกเปรี้ยวๆหน่อยๆ
มันจะไปเปรี้ยวใช่ไหมเดี๋ยวขอลองชิมก่อน
ใช่
ไหนชิมสิ
โอ้ย
ขอโทษนะเรื่องจริงหรือตอแหลเอาตรงๆ
อยากให้คุณดีเจบุโกะกินแล้วดูสีหน้าบุโกะ
ไหนดูซีแม่หนูขออนุญาตชิมนิดนึงนะคะ
ใส่นะ
น้อยไปน้อยไป จากสีหน้า
เป็นยังไง
ว้าว Amazing
เปรี้ยวค่ะเปรี้ยวค่ะ
เติมไปนิดนึงก็ได้
เปรี้ยวเหรอ
ใส่ไป
ไม่ต้องเยอะมากนะมันเปรี้ยวจริงๆ
ใช่
พี่ว่าสุกแล้วแม่เขาโอเคแล้วเดี๋ยวเราไปนั่งที่โต๊ะแล้วก็กินได้เลยดีกว่า
ไป
ได้
ตามไปเลยค่ะ
เอาไป
แกงมะตาดเสร็จแล้วนะครับเรามาชิมกันแล้วก็ทานข้าวร่วมกันดีกว่า
ครับ ขอบคุณครับ
ไม่รีรอพวกเรากินเลยค่ะขออนุญาตถอดแมส
ขออนุญาตนะ
กินข้าวนะ
ตามมาตรการ
โอ้ย
ส่วนตัวแล้วแกงมะตาดอ่ะมันจะมีกลิ่นอายของความเป็นแกงกะทิเหมือนคือแบบแกงกะทิไทยเนี่ยแหละแต่ว่ามันจะมีความเปรี้ยวของมะตาดซึ่งมันตัดกันมากเลยนะเพราะว่ามันจะตัดเลี่ยนไม่ให้แบบหวานมันจนเกินไปนี่ว่าอร่อย
พ่อจ๋าหนูเห็นขนมแบบเนี้ยมันคือขนมอะไรเหรอจ๊ะนี่อะให้พ่อถือหน่อยอธิบายหน่อย
อันนี้ก็จะเป็นขนมแดกงาที่เขาเรียกกัน
ขนมอะไรนะคะแม่
ขนมแดกงา
ขนมแดกงา
ใช่ครับ
คล้ายๆกับที่หนูขนมแดกหนูแดกข้าว
แต่อันนี้มันเป็นแดกงา
ทำไมถึงเรียกว่าแดกงาพ่อจ๋า
อันนี้จะเป็นในเรื่องของกุศโลบายอย่างหนึ่งก็คือข้าวเหนียวที่เรานึ่งเป็นเม็ดเนี่ย เวลาตำเปล่าๆเนี่ยมันจะติดครกติดสากก็ใช้งาดำเข้าไปผสม
ให้มันไม่ติด
ให้มันไม่ติด
ให้มัน
ใช่
ให้มันร่วนขึ้น
ใช่ครับก็จะเป็นสีดำที่
ฉลาดมากเลยไอเลิฟ
นี่คือเป็นภูมิปัญญา
ถ้ามีโอกาสมาจังหวัดลพบุรี แวะมาทักทายผู้ใหญ่เหนือ และชาวชุมชนมอญบ้านบางขันหมากพร้อมชิมแกงมะตาดและอาหารท้องถิ่นชุมชนกันนะครับ ขอบอกว่าต้อนรับกันแบบอบอุ่นเลยทีเดียวครับ